สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ 17 มิถุนายน 2566 นะครับพี่น้อง โอ้ ครับผม 5005 เนาะครับ ไปออกลาวพี่น้อง <laughs> เอฟซีเพิ่นกะไลน์มาบอกหลายอยู่นะครับเนาะ คอมเมนต์มาหลายนะครับเนาะ ครับ เพิ่นกะได้กันอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ครับ <coughs> เอานะครับ มื้อเช้านี่ก็ฝนตกท่านผู้ชมครับ บรรยากาศบ้านเราครึ้มเนาะพี่น้อง ครับ เมื่อเช้าฝนตกอยู่พี่น้องครับ บ่อยไป แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ จะพาไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่คือเก่านะครับ มื้อวานครับ เพิ่นว่าทางนครพนมนะครับเนาะ บอกว่าจะส่งต่องวดให้เลยนะครับ งวดนี้นะครับ เพิ่นจะส่งมาให้ก่อนคือเก่าพี่น้องนะครับผม โอ้ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้าบ้านเรามืดครึ้มนะครับเนาะ ครับ เอฟซี ครับ เพิ่นก็คอมเมนต์มาหลายนะครับเนาะ เพิ่นว่า โอ้ 50 บ่าวเฒ่านะครับ 50 ไปออกลาวเนาะครับ พี่น้อง มื้อวานนี่ เพิ่นก็ตามไปนะครับเนาะ <laughs> เพิ่นว่าโชคดีอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ครับ ก็ดีใจกับเอฟซีแฟนคลับนะครับเนาะ สู้กันต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดนี้ว่าจังใดนะครับเนาะ ครับ จังรอฟังอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเด้อ จะฝันบอหรือจังใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับผม งวดที่ผ่านมานะพี่น้องนะครับเนาะ ก็หลุดอยู่นะครับนะท่านผู้ชม มักศูนย์อยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับ มักศูนย์อยู่นะครับ ผู้บางคนเพิ่นก็ว่า ฝันเห็นช้างเป็นเจ็ดเพิ่นว่า <laughs> ฝันเห็นงูอยู่นะพี่น้องนะครับเนาะ ช้างสองตัว งูก็บ่ได้ตีใส่เลยพี่น้อง มันจะหลายตัวนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องนะครับ ทักทายยามมื้อเช้าคือเก่าครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะออกเดินทางนะพี่น้องครับ ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ก่อนครับ เพราะว่าเห็นเพิ่นคุยกันกับจากนครพนมอยู่เมื่อวานนะครับ ทำคุณเพิ่นกะเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นแม่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขเด่นเพิ่น เพิ่นกะย้ำว่าสามตัวมาสองตัวครับ มาแทบทุกงวดเลยพี่น้อง งวดที่ผ่านมามี 0 มี 7 มี 9 นะครับ เพิ่นเน้นหลักศูนย์ครับ เพิ่นว่าหลักศูนย์นี่ให้รูดไปเลยนะครับผม รูดหลักศูนย์ไปเลยนะครับ มื้อวานตอนเช้าเพิ่นก็ย้ำให้เลย เน้นที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาถึง 0 ถึง 7 แต่ว่าจับคู่ เพิ่นจับคู่ให้หลุดอยู่พี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นย้ำว่าให้รูดหลักศูนย์ ครึ้มพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา เจ้เพิ่นอยู่บ่พี่น้องครับ พรุ่งนี้นะครับ เพิ่นว่าพรุ่งนี้เพิ่นก็จะไปจังหวัดเลยเนาะพี่น้องครับ เพิ่นจะไปเลย เจ๊จะไปเที่ยวจังหวัดเลย เพิ่นจะไปหาลูกสาวครับ เพิ่นเลยว่า เดี๋ยวรอจากนครพนมนะครับเนาะ เพิ่นจะส่งมาให้นี่แหละพี่น้อง เด่นมาให้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอาจังไปหาฟังกัน บ่อยู่แต่เช้าเพิ่นอาบน้ำบ่พี่น้องนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวจังรอครับผม เพิ่นนะครับ เจ้เพิ่นอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับ <laughs> เอาคือได้หยังแต่เช้า
พากันตำบักหุ่งแล้วแม่หมู
ตำบักหุ่ง
ค่ะ
คือจะกินแต่เช้าแต่ตำบักหุ่งนะ เอาสวัสดีครับ สวัสดีเจ้ลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
เอานะครับ สู้กันต่อ
แม่น
ทางนครพนมเป็นยังไง
อันเพิ่นโทรมาคือเก่าน่ะ เอา ก็เป็นปกติของเราเลยแหละ
เราจะให้
ต่อ
ต่องวดเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่
ทุกอย่าง เอา ตั้งแต่ศูนย์ปีส่ง
ปีส่ง เอาจังมานั่งคุยกันอยู่พี่ เป็นจริงเป็นจัง เอาไปเบิ่งเมนูพี่น้อง
ตำบักหุ่งยำตำเมื่อคืนนี่ล่ะ
ยำเมื่อคืนกินยำพี่น้องนะครับ ข้อพับข้อเวียงกับเจ้ลอตเตอรี่
แม่น
ได้ตำบักหุ่ง อันนี้เขาเรียกว่าไข่เข่าบ้านเฮา ข้าวปุ้นนะครับเนาะพี่น้อง เอาตำเองบ่ หรือไปซื้อขึ้นมา เฮ็ดเอง เอาตำบักหุ่งพี่น้องมาเด้อ มาเด้อ
เฮ็ดเอง เดี๋ยวปาที่คุ้มก่อน
ครับท่านผู้ชม
กุ้งบินหลาย
กินแล้วบ่ พากันกินแล้วบ่
ยัง หัวตะแล้ว
เอา ยังบ่กินไปนำบ่
บ่เป็นหยัง ไปเรื่อย
ๆ ไปเรื่อยๆ เอา คุ้มเอา
แม่หมูเอา
ปลาซี่
มันปลาซี่มาคุ้ม
ปลาซี่มาคุ้ม ขยับนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเอา มันบ่สะดวก คุยกันก่อน
แม่น
คือว่ามื้ออื่นจะไปทางไหน
มื้ออื่นสิไปเลยจ้ะ
จะไปเลย เพิ่นจะไป
ไปหาลูกสาว
เมืองเลยหาลูกสาวนะครับท่านผู้ชม ไปเที่ยวเมืองเลย
มื้ออื่นสิไปเที่ยวเมืองเลย
จะไปเอาลอตเตอรี่พร้อมมันบ่
ไปเอาลอตเตอรี่นำค่ะ
เอาลอตเตอรี่นำท่านผู้ชม เอาเจยับมาทางพี้นะ
นั่นทางไหน
เออ นั่นแหละครับผม
ค่ะ มื้ออื่น
ครับ เอา
ไป
นี่ จับให้เพิ่นเบิ่งนะ งวดที่แล้ว
โอ้
นี่ เพิ่นย้ำคักเนาะพี่น้อง
ศูนย์ ศูนย์ แต่ว่าก็บอกบ่าวเฒ่ากับแม่หมูอยู่นี่แหละว่า ถ้าบ่มักในสามตัวนี่ ก็ไปรูดเอาตามใจชอบ
เพิ่นก็ย้ำมาจั่งซั่น
ยามนี้ยามมื้อเช้ามาก็ว่าศูนย์ ศูนย์ ตัวเพิ่นมักแต่นี่
เพิ่นเด่นมาเลยพี่น้อง
เด่นมา นี่ครับ เห็นบ่น่ะ
นะครับ เพิ่นว่าหลักศูนย์นี่รูดเอาเลย เด่นคัก เด่นศูนย์ เมื่อวานยามเช้าก็ย้ำให้เนาะ ย้ำ เพิ่นก็โทรมาย้ำว่าให้ติดศูนย์เด้อ จังใดก็มีศูนย์ เพิ่นว่า เอาเนาะครับ กะมื้อนี้วันที่ 17 เนาะ
ที่ 17
โอ้ มื้อวานนี่ FC คอมเมนต์ FC ไลน์มาหลายๆ ว่า เพิ่นว่าบ่าวเฒ่านะครับ 5005 บ่าวเฒ่านำไปลาวอีก
เออ ออก
ขึ้นนี่เนาะ
เออ
ได้อยู่
ออกลาว
ถ้าเขาเจ้าได้อยู่
เสียเส้นเนาะ เสียเส้นนำเลขไทยก็นำลาวตัวเมื่อคืนนี่
โอ้
เจแล้วก็ไป
มาเล่น
เจแล้วก็ศูนย์ละเจ
ศูนย์นะ เออ ศูนย์อีกก็ได้ เมื่อคืนนี่นำลาว
05 นี่ครับ นี่ครับผม 05 นี่ครับท่านผู้ชม ใส่เจมาเบิ่งนะครับผม นี่ เราก็จัดลาว
ก็ได้อยู่กับบ่าวเฒ่า มันศูนย์เนาะ
FC ก็ว่า
ศูนย์ เอา ก็ศูนย์ 03
บ่าวเฒ่า
ตัวเก่า
ฝันดีปานนี้
เขาน่าจะได้เงิน
เออ เพิ่นว่าฝันดี
ได้หน่อยล่ะ
เป็นตะเขา เพิ่นว่าก็เลย เอา ก็เลยเนาะ ก็ยังโชคดีนะครับ ค่ะ เอาเพิ่นมาซื้อของจักบาทครับ
เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะค่ะ
เจเพิ่นขาย เอามาฟังเจเพิ่นต่อพี่น้อง เพิ่นขายบอกตัวใด คือว่าทั้งคุณเพิ่นโทรมาแล้ว
ศูนย์แล้ว
ศูนย์อีก
ศูนย์ เอา โอ้ เว้าตัวใหม่บอกก็เว้าอยู่
เพิ่นคือมีแต่ศูนย์
บ่จัก
ทางนครพนมพี่น้อง
เออ ศูนย์อย่างเดียวพี่ บ่ถือก็บ่เป็นหยัง เฮาเอางวดใหม่ว่าซั่น
เออ เพิ่นว่า
แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่าวเฒ่าสังเกตบ่
ครับ
มันมี 0 มี 7 มี 9 แม่นบ่
แม่น
เพราะว่า 9 ตัวรองมันบ่เข้า มันเข้าตัวบ่รองเลย
เพราะว่า
เอาตัวเด่น
มันก็มาทีละสองตัวเนาะ
แม่น
ครับ เลขเด่นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ หาจับใส่เอาคันบ่มัก
แม่น
เพราะว่าเลขเด่นนี่ แต่ว่าปีนี้เพิ่นคือได้แต่ 0 แต่ 9 งวดนี้ก็ได้ย้ำมาอีก 0 อีก
0 คือเก่า เฮ็ดจังได๋ก็ 0 ว่าซั่น
นำอีกบ่
นำ
บ่แม่นจับคู่ให้นำตัวเก่าอีกเด้อพี่น้อง
เออ แต่ว่างวดนี้จะบ่ซ้ำตัวเก่า เพิ่นว่า เอามีตัวใดแน่ล่ะน้องว่าซั่น
ครับ
02
02
05 07 ว่า
เอ้า 05 07 ก็ซ้ำ
ซ้ำอีก
05 มาอีกแล้ว
เออ
เอากับบ่แน่เด้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ
เห็นบ่วันหนึ่งก็ว่า 0 0 แล้วก็ว่า 0 ฝันว่าได้กินเนี่ย สิแม่นได้ถืกเหล้าเมื่อคืนนี่ล่ะ โอ้ย สะดอก
นะครับเนาะ
ตอนใหญ่บ่ได้เลย
ได้กิน 2 โล
ได้กิน 2 โลก็สิแม่น 2,000 นั่นล่ะ
เอา
เสียดาย
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าจะรองวดนี้จะจังใด เพราะว่าถ้าฝันจะได้โทรไปสั่งนำเจ เพราะเจเพิ่นจะไปเลย
ค่ะ
หามักลอตเตอรี่ตัวใดหาให้เพิ่นเนี่ย
สั่ง
จะได้ให้เพิ่นหา ถ้าผุนจึงว่ารอก่อน ว่าจะฝันเข้าตัวใดเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
ก็ว่าอยู่ที่บ่าวเฒ่า เอ้า เจ้าสิศูนย์หยังกะดอกเบี้ย มันนึงกะศูนย์ว่าซั่น
คุยกับเพิ่นนะ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าเอาโลด เอาโลด ว่าซั่น เอาโลด ศูนย์แท้ๆ ว่าซั่น
ศูนย์แท้
พี่ก็ว่า โอ้ มันก็บ่แน่เด้ แล้วก็ แล้วให้มาถืกนี่แม่นบ่แม่หมู เจ้าเห็นบ่
แม่นค่ะ แม่น
ตอนเช้าก็ยังย้ำมาอีก 0 0 แต่เฮาหังมั่นใจ ชุดแรกที่เฮารับมา
เอาเล่มให้ผมนะครับผม
นี่เฮาก็มั่นใจตัวนี้ เว้าไปเว้ามาก็ตัวนี้ ว่าศูนย์มาคือเก่า ก็มั่นใจ เพราะว่า 03 เป็น
หันทางนี้ผมนะ จับ
จ้า
<laughs> เจ๊เพิ่นขายของพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะพี่น้องเนาะ เจ๊ลอตเตอรี่ครับ ที่ 1 นะพี่น้องครับ 1 กรกฎา จากนครพนม เจ๊เพิ่นขายของอยู่นะครับเนาะ วิ่ง 0 พี่น้อง เด่น 0 มา เพิ่นให้ 02 05 07 อีกแล้วพี่น้อง ครับ เพิ่นย้ำคัก เพิ่นว่า 0 นี่เดินดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือจะมีแต่ศูนย์แท้เนาะครับท่านผู้ชม เอา วิ่ง 0 นะพี่น้องนะครับ หลักศูนย์ เพิ่นก็เน้นหลักศูนย์คือเก่า เพราะว่านี่ของงวด เอาพี่น้อง ของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ เพิ่นย้ำ 0 นะครับ วิ่ง 0 มี 0 มี 7 มี 9 ครับ จากนครพนมนี่เพิ่นจะเข้ามาทีละสองตัวพี่น้องนะครับเนาะ เพิ่นว่า 0 นี่รูดเลย ถ้าไม่ชอบตามที่จับคู่ให้นะครับ เอามาแล้วคุยกับเจเพิ่นก่อน
ขายของ เบรกขายของ
เบรกขายของ
ค่ะ ต้องทำมาหากินไปซื้อตัว
อ้าว พ่อวินไปทางไหนพ่อวิน
ไปทุ่งนาค่ะ
ไปนา อ๋อ ครับ พี่วินไปทุ่งนาก็เลย ค่ะ ก็เลยขายของไปนำ
อัน
คุยคลิปไปนำ
ถามไปได้ก็ว่า 0 เอ้า 0 หยังกระดอกกระเดี่ยเบิดปีเบิดซาดกระดอก เอารถนะพี่ว่าซั่น ลองแก้ลองเบิ่งว่าซั่น
เนาะ เอาพี่น้อง มันก็ได้มาจังซี่ เพิ่นให้มาจังซี่เนาะ ให้มาจังซี่
เลขวิ่งบ่หลุดเนาะ
ครับผม
ซ้อนเลขวิ่งเฮาเล่นบ่เป็นเนาะ
เอา
แต่ว่าก็บอกบ่าวเฒ่าที่ว่าถ้าบ่มักในนี่ก็ให้เอฟซีเพิ่นรูดเอาแม่นบ่ ก็เว้าอยู่
แม่นครับ แม่น
แต่ว่าเฮาเพิ่นมักตัวนี้ มักแฮง เฮ็ดจังได๋ก็มักแฮง
เอาเนาะครับ เพิ่นก็ได้มาด่วนๆ พี่น้อง
มันสิเป็นปกติของเรา
จากนครพนมนะครับผม เอาเจจับเอฟซีเพิ่น
ค่ะ
อันหนาไม่พี่นะเจ เอาครับท่านผู้ชม มาแล้วมาด่วนนะครับ จากนครพนมพี่น้องนะครับเนาะ เอาวิ่ง 0 เพิ่นย้ำคัก ให้ 0 มาก่อน
ให้ 0 มาก่อนตัวแรกคือ
อีกสองตัวจังรอ เดี๋ยวเอฟซีก็ว่าต้องมี 9
งวดนี้จักสิมีบ่มี ถ้าฟังเบิ่ง
ถ้ารอชมพี่น้อง เพราะว่าเจะเห็นว่าได้มาแต่เมื่อคืน คุยกันแต่เมื่อคืน
คุยกันแต่เมื่อคืนนี่ว่าเลขเฮาคือเป็นจังซั่น แทนที่สิเข้า 04 05 06 07 ก็บ่เข้า เข้า 03 มันเป็นเลขตัวเก่า 72 ก็ตัวเก่า เขาก็วิ่ง 7 มาอยู่ดี แต่ว่าของเฮามันสิเป็นอีหยัง 75 79 เนาะ
ครับ
โตสอง อันโตนั่นมันเป็น 92
เอานะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
พอเจเพิ่นไปเลย บ่แน่ หาฝันดีจังจะได้โทรไปบอกสั่งให้เจเพิ่นหามาให้นำลอตเตอรี่
ได้ ได้ค่ะ
หามีตัวมักนะครับท่านผู้ชม
ได้ เพราะว่าสิไปศูนย์มันเลยล่ะ วังสะพุงขึ้นไปพุ้นล่ะ
เอา
เยี่ยมลูก
เนาะ หมู่บ้านกะ
ไปจักมื้อแม่
ไปสองมื้อค่ะ
ไป 2 วันเนาะค่ะ
20 กลับ
20 กลับ
บ่าวเฒ่ากับเจลอตเตอรี่กะสลบ
สลบ สลบเลย
มีศูนย์อยู่ โอ้ย นะครับเนาะ แต่ว่าก็ไปลาวพี่น้อง ดีใจกับเอฟซีเพิ่นนะครับเนาะ เอา ขอบคุณเจลอตเตอรี่ ขอบคุณจากนครพนมท่านผู้ชม ครับ เดินทางปลอดภัยเจครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ